สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้ส่วนท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามทางช่องทางนั้นด้วยนะครับนะฮะก็สำหรับวันนี้ผมพามาชมรถฝากขายสักหนึ่งคันนะฮะคันนี้ก็จะเป็นรถพี่นะครับผมนะฮะท่านใดที่สนใจหรือยอมรับสภาพได้ก็ติดต่อสอบถามต่อรองราคากับแกได้เลยนะครับส่วนสภาพจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมพาชมนะครับนะฮะเดี๋ยวผมขอเช็ดกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ เหมือนกล้อง ไม่ชัดเจนนะฮะขออภัยด้วยนะฮะ อ่ะน่าจะโอเคนะฮะมาดูสภาพตั้งแต่ภายนอกก่อนแล้วกันนะครับฝั่งซ้ายก่อนแล้วกันนะฮะสีสันบางชิ้นยังเดิมบางอยู่แต่ก็มีแลกเกอร์ลอกล่อนบ้างนะฮะสีสันนะฮะภาษีก็หกเจ็ดพฤศจิกาปีหน้านะครับ ยางเป็นแม็กซีขอบสิบห้าล้อขอบสิบห้านะครับยางจะอยู่ปีสองพันยี่สิบสองดอกยางเหลือๆนะครับใช้ได้อีก สองถึงสาม ปีสบายๆนะครับตัวนี้เป็นรุ่น เอส แอล เอ็กซ์ กระจกนะจะเป็นปีสองห้าสี่แปดไฟเลี้ยวอยู่หูกระจกแล้วสีชิ้นนี้เคยทำมาก็จะมีสีโป๊เคยล่อนนะฮะล่อนแตกนะฮะ ส่วนเข้าลึกไม่ลึกนะฮะตะเข็บยังเดิมนะครับไม่ได้เข้าลึกเหมือนการเบียดมานิดหน่อยแล้วก็มีการโป๊เก็บสีนะครับผมนะฮะยังเดิม ยังเดิมนะฮะเสา A เดิมน็อตแก้มไม่ขยับนะครับความเดิมเม็ดอาร์คนะฮะ เดิมทุกเม็ดชัดเจนทุกเม็ดนะครับผมนะฮะนี่ครับเม็ดอาร์คเดิมๆนะฮะ นะฮะ เดิมๆนะฮะนี่ครับ อ่ะแล้วก็ภายใน นะคอนโซลเดิมไม่ได้มีการตกแต่งนะครับไม่มีการเจาะยึดน็อตคันนี้สภาพคอนโซลถือว่าสวยอยู่นะครับนะฮะราคาเบาๆแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ แล้วก็นะฮะตัวนี้ น่าจะเคยติดตัวล็อกกุญแจนะครับแล้วก็ถอดออกส่วนมากจะเป็นแบบนี้เพราะว่ามีการตัดพรมนะฮะไม่ใช่ว่ามีการคว่ำหรือเจาะตกแต่งอย่างอื่นนะฮะก็แค่เพียงแค่ตัวยึดล็อกเกียร์เท่านั้นเองนะครับ เบาะก็จะมีเบาะสวมเบาะเดิมนะฮะเบาะเดิมก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนะฮะ แล้วก็เบาะแคป ยังสภาพดีไม่ฉีกขาดนะครับ นะหลังคาก็ยังถือว่าสะอาดอยู่นะครับผมตัวนี้จะเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับนะในรุ่นปี common rail ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ common rail นะครับจดทะเบียนปี สองห้าสี่แปด นะครับนะเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย สีสันก็จะมีสะเก็ดหินนะ กระจกหลังยังเดิมโอเคยังอยู่นะครับสีฝั่งนี้ก็เดิมบางนะฮะก็มีท้ายๆนิดนึงนะฮะน่าจะเคยเก็บสี น่าจะเก็บสีเกือบทั้งแถบนะฮะผมนะแล้วก็ ยางหลังก็ปี สองพันยี่สิบสอง เช่นกันนะครับผมนะฮะเป็นยางชุดเดียวกันแม็กซี่ทั้งหมดเลยชัดซีดีนะครับไม่มีผุนะชัดซีดีไม่มีผุนะครับนี่ครับ นะฮะ ชัดซีดี นะฮะแล้วก็ด้านท้ายก็จะมีตำหนิฝาท้ายนะฮะที่ นะฮะเหมือนมีการโป๊แล้วก็ฉีกขาดนะฮะเหมือนมัน อ้าตัวนะฮะเพราะว่าเหมือนกับการใส่ของที่ นะครับรับไม่ได้รับน้ำหนักนะครับผมก็ ก็จะทำให้มันฉีกดุ้งนะฮะแล้วก็เขาเก็บมาไม่ดีจริงๆก็ต้องนะฮะถ้าจะดีต้องดันเข้าไปแล้วก็ไล่เชื่อมก่อนแล้วค่อยโป๊เก็บงานหรือดีที่สุดก็คือเปลี่ยนตัวใหม่นะครับเปลี่ยนฝาท้ายใหม่นะครับก็ถ้าฝาท้ายเราทุนไม่เยอะนะครับเราก็แนะแนะนำซื้อเป็นของมือสองแท้ ความคงทนดีมากกว่าของใหม่ ที่เป็นของจีนนะฮะหรือว่างานก๊อปนะฮะเพราะว่าส่วนมากผมจะเจอ ของเทียม เม็ดอาร์คการเชื่อมจะไม่ดีสักเท่าไหร่แล้วก็ความหนาของเหล็กไม่ดีเท่ากับของเดิมติดรถนะฮะตาม ของมือสองน่าจะมีฝาท้ายแท้อยู่นะครับถ้าผมแนะนำประมาณนั้นถ้าเราแบบนี้ไปเก็บเคาะ มันได้ยืดแล้วนะครับมันก็จะเป็นเหมือนเดิมนะก็จะมีท้ายฉีกขาดนิดนึงเป็น นะ เป็นเกือบธรรมดาของ ดีแม็ก เพราะว่าเจอมาบ่อยก็คือตะเข็บยึดตรงนี้เขายิ่งเม็ดอาร์คน้อยนะครับนะฮะก็จะมีการแตกฉีกขาดอยู่เรื่อยมานะครับผม แล้วก็ท้ายก็ยังเดิมนะฮะเม็ดอาร์คท้ายซ้ายขวา เดิมนะฮะเดิมๆอยู่แม็กไลเนอร์ก็ถือว่าสภาพดีอยู่นะครับผมนะฮะมีเคยจอดติดคอกอยู่นะฮะนี่มีรูน็อต นะฮะไม่ใช่ roll bar น่าจะเป็นคอกนะครับ นะก็จะ ดูจากด้านท้ายก็จะมีอ้าเนื่องจากตัวนี้มันโป่งออกมานะจริงๆต้อง นะดันตัวนี้เข้าไปก็จะทำให้ฝาท้ายมันเข้าไปอีกนะส่วนสีฝั่งนี้ยังโอเคยังสวยดีอยู่นะครับมีรอย อ๋ออันนี้อันนี้น่าจะออกอยู่นะฮะ เอาเล็บขูดๆก็ออกนะสียังบางอยู่ถ้าสีฝั่งนี้ก็ยังสวยอยู่นะครับ นี่นะครับ อ่าบางๆนะฮะยังสวยอยู่นะครับมาดูฝั่งด้านนี้แล้วก็พาดูเล่มเอกสารเป็นกระจกไฟฟ้าปรับกระจกมองข้างด้วยระบบไฟฟ้าปรับแสงเรือนไมล์ได้นะฮะเพราะตัวนี้เป็นตัวท็อปแล้วก็จะได้ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส ด้วยนะครับเล่มเอกสารมาดูกันนะครับ คันนี้นะครับผม เล่มเอกสาร นะจดทะเบียนปีสองห้าสี่แปดเครื่องยนต์สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ก็คือ สองพันห้าร้อย นั่นเองนะครับเล่มมีการเปลี่ยนใหม่นะครับจัดผ่านไทยพาณิชย์นะฮะเป็นชื่อผู้หญิงนะครับนะฮะ แล้วก็ ขายต่อให้พี่ผู้ชายนะครับ แล้วก็มาเป็นพี่ผู้หญิงเหมือนเดิมนะครับผมนะฮะ นะฮะส่วนหน้าสิบหกนะภาษีจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะครับ ส่วนหน้าสิบแปดก็มี อ่าป้ายทะเบียนสูญหายอันนี้ป้ายทะเบียนนะครับสูญหายไม่ใช่เล่มนะครับผมนะคัดคู่มือใหม่แทนรายการเต็มก็คือ อาจจะมีการ ต่อภาษีหรือสถานะแจ้งอะไรเต็มพวกนี้หรือเล่มนะฮะมีการชำรุดก็ เปลี่ยนรายการเล่มเต็มนะฮะอันนี้ไม่ใช่เล่มเดิมนะครับ อ่าแล้วก็โอนกรรมสิทธิ์ทั่วไปนะครับประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นรถ ที่ นะฮะเล่มเอกสารพร้อมโอนเลยนะฮะ ส่วนพวงมาลัยก็ยังสภาพดีนะฮะเป็นหนังแท้เพราะตัวนี้เป็นรุ่นท็อปนะ เอส แอล เอ็กซ์ ก็ เป็นตัวท็อปเลยมันจะมีถ้าจำไม่ผิดก็จะมีทั้ง เอส แอล เอ็กซ์ ที่ไม่มีระบบเบรก เอ บี เอส นะครับผมนะฮะ ส่วนคันนี้ก็จะมีระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยส่วนความเดิมนะฮะดูความเดิมนะฮะดูเม็ดอาร์ค ชัดเจนนะฮะ นะเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับ เดิมนะฮะน็อตแก้มฝั่งนี้ก็ไม่แกะเหมือนกันนะครับผมยังเดิมอยู่ นะครับ กุญแจก็จะเป็นรีโมทนะฮะแต่เขาเปลี่ยนตัวหัวดอกใหม่เหมือน All New นะครับ ใช้งานได้อยู่ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องนะฮะเดี๋ยวพาลองขับสักหน่อยนะครับว่าการขับขี่ช่วงล่าง เป็นอย่างไรนะครับพอได้หรือเปล่านะครับส่วนกันชนด้านหน้าตัวนี้ก็จะมีไฟ อันนี้อันนี้ไฟตัดหมอกหรืออะไรนะครับนะก็จะเป็นสไตล์ เอส แอล เอ็กซ์ ก็จะเป็นโครเมียมกึ่งโครเมียมฝากระโปรงก็มีเคยโป๊สีนะฮะก็มีแตกลายงานหน่อยนะครับ นะ เรามาดูห้องเครื่องนะครับสำหรับคันนี้ นะฮะขายตามสภาพนะฮะหรือว่าอยากให้แกเก็บอะไรให้ก็คุยกันเอานะครับผมนะ ฝากระโปรงเคยแกะแน่นอนนะฮะเพราะว่ามีการเก็บสีมาแล้วนะครับกันความร้อนยังเดิมแต่ก็จะมีฉีกขาดฝั่งนี้นะครับหลุดลุ่ยไปหมดอายุตามการใช้งานนะครับผมนะส่วนฝากระโปรงซีลทุกอย่างยังเดิมนะสติกเกอร์อยู่ครบเป็นฝาแท้ฝาเดิมนะครับแก้มไม่แกะไม่ถอดนะครับ นะฮะแล้วก็ซุ้มซอกเดิมนะฮะ อ่าแก้มไม่ได้แกะไม่ได้ถอดคานหน้าเดิมนะฮะไม่ได้ไลท์มานะฮะไม่มีการพ่นสีมาก็จะลอกแบบนี้แบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับไม่ว่าจะรถคันไหนนะครับถ้ามันมียางตัวนี้นะครับ มันก็จะมีการขูดขีด ดีแม็ก อะทุกตัวนะครับผมเพราะว่าเขาจะมียางรอง ป้องกันนะฮะตรงนี้นะครับมันก็จะเสียดสีตามอายุการใช้งานถ้าใหม่แล้วไม่มีริ้วรอย รถ ห้า หก เจ็ด ปีขึ้นไปนะครับ ก็แสดงว่าเขาพ่นคานมาใหม่นะครับเพจเดิมหมุดเดิมนะฮะ หมุดเล็กหมุดดำนะครับเพจไม่ยับไม่เบี้ยวนะครับ เลขคมชัดเจนนะฮะแก้มฝั่งนี้ก็เดิมซุ้มซอกเดิมเป็นระบบเบรก Abs นะครับผมนะฮะ อ่ะนะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์นะฮะเดี๋ยวผมจะพาลองขับสักหน่อย อ่ะนะครับ อืมติดง่ายนะครับผมวัดรอบใช้งานได้นะครับผมนะเกจน้ำมันใช้งานได้ความร้อนใช้งานได้หมดนะครับ อ่านี่นะครับ เสียงเครื่องก็ถือว่าปกตินะฮะ เงียบดีอยู่มาดูกำลังแรงอัดนะฮะตัวนี้ต้องมีไอแน่นอนนะครับ อ่ะคันนี้คันนี้ไม่มีไอนะครับ น่าจะร้อนๆถึงจะมีขึ้นจริงๆโฉมนี้นะครับใครที่เคยสัมผัส ความเร็วตัวแรกนะฮะ ปัญหาก็คือเรื่องของการกินน้ำมันเครื่องแล้วก็เครื่องก็จะมีไอหน่อยเป็นธรรมดานะครับนะจะไม่เหมือนพวกไดเรกหรือ เป็น common rail ที่ประมาณปี สองพันแปด สองพันเก้า สองพันสิบ ขึ้นไปนะฮะ เนี่ยก็ แทบจะไม่เจอแสดงว่าเครื่องยนต์ยังดีอยู่ยังดีมากอยู่นะครับก็จะมีอาจจะร้อนๆมากๆถึงจะขึ้นมานะครับผมนะฮะ ก็ประมาณนั้นนะครับ ส่วนหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำเขาเปลี่ยนมาใหม่นะครับผมนะ นี่ครับ หม้อน้ำนิ่งดีอยู่นะครับผมนะฮะ หม้อน้ำนิ่งปกติอยู่นะฮะ เป็นหม้อน้ำใหม่นะครับหม้อน้ำเดิมมันจะมีสติ๊กเกอร์อีซูซุตรงนี้นะครับสีส้ม ระบบแอร์ใช้งานได้นะแอร์เย็นนะจับดูตรงนี้ก็ได้ นะฮะ แอร์เย็นนะครับ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวผมพาลองขับนะฮะ ท่านใดที่หารถใช้งานสักหนึ่งคันนะครับราคาเบาๆนะฮะ ไม่ได้เน้นสภาพสวยมากนะครับไม่ได้เน้นคุณภาพต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากนะฮะเพราะว่าคันนี้ก็จะเป็นขายตามสภาพนะแล้วก็ ต้องไปเก็บรายละเอียดเอานะฮะราคาก็เท่าๆกับดากอนนั่นแหละครับนะ สำหรับคันนี้นะครับปี สองห้าสี่แปด เป็น เอส แอล เอ็กซ์ รุ่นท็อปเครื่อง common rail คันนี้พี่ชายแกก็จะ ฝากขายอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งห หมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทสนใจติดต่อพี่ได้เลยเดี๋ยวผมลงเบอร์โทรไว้ด้านล่างให้นะครับก็ติดต่อคุยกันได้สอบถามกันได้นะครับเดี๋ยวผมพาลองขับนะครับว่าช่วงล่างเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ นะอัตราเร่งเครื่องยนต์เป็นยังไงบ้างนะครับ สักหน่อยนะครับ ลองสักหน่อย อ่ะนะครับ แอร์เย็นนะฮะแอร์เย็นมาก ขอรัดเข็มขัดแป๊บหนึ่งนะฮะมีไฟโชว์ นะฮะรัดเข็มขัดแป๊บหนึ่ง แอร์เย็นนะฮะกระจกไฟฟ้าก็ใช้งานได้นะฮะฝั่งนี้ใช้งานได้ ปรับกระจกมองข้างนะฮะฝั่งซ้าย ออกได้เข้าได้นะครับ บนล่างได้นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับเข้าออก บนล่างออกได้นะครับกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ดีอยู่นะครับผมไม่มีปัญหา อ่ะเดี๋ยวเราลองขับนะครับ สนใจคันนี้นะครับฝากขายอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทสนใจก็โทรเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด เอ้ยไม่ใช่เบอร์ผมนะฮะเบอร์เบอร์พี่นะครับพูดเพลินนะฮะก็เดี๋ยวลงเบอร์ด้านล่างไว้ให้นะส่วนรถคันนี้แกก็จะฝากจอดอยู่ที่ผมนะฮะก็อยู่ที่ ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผม นะฮะ อ่ะลองการขับขี่นะฮะ อืมช่วงล่างปกตินะฮะ อ่ะนะฮะ ช่วงล่างถือว่าโอเคนะฮะเราขี่แบบธรรมดาก่อนนะครับ นะถึงจะรู้เวลาลองขับก็จะประมาณขับขี่แบบธรรมดาแล้วก็ขับขี่แบบ นะฮะเหมือนกับเราเร่งแซงกดคันเร่งดูแรงมาแรงบิดนะฮะ นี่ครับก็ใช้งานได้ความเร็วใช้งานได้นะครับผมนะฮะ ก็ช่วงล่างดีอยู่พอได้นะครับผมนะฮะ นะฮะไม่ถือว่าดึงนะ ไม่ถือว่าส่ายนะครับก็ยังถือว่าโอเคพอได้พอได้นะครับผมนะฮะ ก็ถ้าจะเอานิ่งก็ต้อง เช็คเพิ่มเติมนะฮะ อ่าเช็คเพิ่มเติมนะ เดี๋ยวเราอยู่เทิร์นตรงนี้นะครับ อาการช่วงล่างนะฮะด้านหน้าก็จะมีโยนนิดๆนะฮะ ก็จะน่าจะเป็นในเรื่องของโช้คอาจจะมีการรั่วซึมนะฮะก็จะมีนิดนึงนะครับ ดูจากอาการ เจอหลุมเมื่อกี้นะครับ นิดๆนะฮะ เดี๋ยวเรากลับรถตรงนี้นะครับ อ่ะก็ถือว่าวิ่งออกดีอยู่นะครับ มีควันดำนิดๆนะฮะ ก็มีควันดำก็แสดงว่าเครื่องยนต์ก็ยังดี นะฮะ เครื่องยนต์ถือว่าดีอยู่ถ้าเป็นควันดำนะฮะ ถ้าเป็นควันขาวนี่คงมีระบบหัวฉีดหรืออย่างอื่นหรือเครื่องหลวมนะฮะ อ่ะก็จะประมาณนี้พอได้นะครับผม อัตราเร่งก็เป็นปกติของเขาอยู่นะครับ อาจจะมีควันดำนิดๆอันนี้หน้าก็จะเป็นช่วงล่างน่าจะเป็นเรื่องของโช้คมีการรั่วซึมนะฮะเพราะว่า เวลาโดดหลุมแล้วมันมีการดิ้น ดิ้นตามสปริงนะฮะก็จะประมาณมีช่วงโช้ครั่วนะฮะ ก็สนใจคันนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ติดต่อพี่ได้เลยเดี๋ยวผมเอาลงเบอร์โทรไว้ให้นะครับลดราคาเบาๆเข้าไร่เข้าสวนเดินทางไกลได้นะครับไม่มีปัญหานะครับผมนะฮะ ก็สนใจก็ติดต่อสอบถามพี่เอได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ